5 โมงเย็นนะครับ มาสำรวจแปลงอ้อย หลังจากที่ไม่ได้มาก็ เดือนกว่าแล้วนะครับ แปลงนี้ที่ไม่ได้มาดูเลย แปลงนี้พื้นที่2 ไร่นะครับ แต่น้ำท่วม ลดพื้นที่การ ปลูกอ้อยลงไปไถ อ้อยให้แม่ยายปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ คืนพื้นที่ให้กับทางบ้านเขาไปด้วย โดนน้ำท่วมแต่ก็ น่าจะเหลือประมาณไร่ครึ่งได้ นะน่าจะประมาณไร่ครึ่ง อันนี้เป็นอ้อยที่บริเวณหัวแปลงนะครับ ก็จะ ตัดคิดว่าน่าจะตัดได้พฤศจิกาน่าจะเริ่มตัดได้นะคิดว่านะครับพฤศจิกาก็น่าจะเริ่มตัดแล้วก็ ตัดที่หัวแปลงไปท้ายแปลงนู่น นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ จะเริ่มน่าจะตัด เริ่มตัดไป คิดว่าจะพยายามตัดไล่ไปน่ะ ให้มันเตียนไปเป็นโซนไปเลย นู่น เป็นพื้นที่รูปตัว L ปึ๊บตัว ไปตรงนี้เป็นตัว L ไปนี้ นู่น นะครับ แบบนี้ ปีนี้อ้อยผมไม่ได้ใส่อะไรนะฮะ ก็ ให้มันกินกาบกินอะไรเน่าของมันเองก็ปล่อยธรรมชาติไปเลย นะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่ากาบมันกำดินไว้อยู่มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ได้มาถอนไม่ได้อะไรเลยนะก็ปล่อยมัน รกๆไปยังไงเดี๋ยวให้ดู นะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย รกรุงรังไปเลย ตรงรกๆตรงที่อ้อยมันตายก็มีเหมือนกันโดนไอ้ดงหนูมาจัดการก็ ถ้า แงะดูนะครับว่า มันลึกแค่ไหนกันเนี่ย นี่ครับทับถมไปเรื่อยๆครับผมมันนานหลายปีแล้วก็จะมีปุ๋ย ไปเรื่อยๆ กินปุ๋ยให้มันกินตัวมันเองครับผม ถ้าเห็นขาวๆก็คือรากอ้อยมากินนะ เนี่ย รากของมันก็จะพยายามเลื้อยมา เดี๋ยวจะไป เคลียร์ตรงโคนให้ดู จะมีรากจะเห็นรากของมันนะครับ ใบ กาบอ้อยเน่ามันก็ จะเป็นจุลินทรีย์ย่อยสลาย ถ้าเห็นเป็นเชื้อราขาวๆแบบใบไม้เน่าอันนั้นดีเลยปุ๋ยยังดีเลย เนี่ยถ้ามีไส้เดือนเนี่ยโอ้ มีไส้เดือนมีแมลงอย่างเงี้ยโอ้ดินดีมากเลยนะไส้เดือนเต็มเลย เห็นไหม <laughs> มันมืด มันในป่าอ้อย นี่ครับปุ๋ยเน่ากาบเน่าอย่างดีเลย ถ้าโกยถ้ามีแมลงมีไส้เดือน เนี่ยยังไงก็ดีเนี่ยมีไส้เดือนด้วย จุลินทรีย์ มาอยู่ เนี่ยแมลงเรียกว่าย่อยสลาย ดินดีปลูกอะไรก็ดีปลูกอะไรก็งาม ปุ๋ยไม่ต้องใส่เลย ใช้ ปุ๋ยจากตัวมันเองนี่แหละ มันก็โตได้เห็นไหม อ้อยมันก็ โตได้ของมันนะครับลำจะไม่ใหญ่มากมาย นะครับไม่ได้โตแบบ ลำสวยเบิ่มแต่ว่ามันก็เรื่อยๆของมัน นะข้อก็จะไม่ยาวมากเท่าไหร่ แต่ว่า มันเป็นธรรมชาติดี อีกอย่างเราก็ไม่ต้องมา วุ่นวายกับมันให้มัน เป็นขนาดลำเป็นรูปร่าง ที่เป็นธรรมชาติจะไม่ยาวนะครับอ้อยปีนี้ผมจะไม่ยาวเลยอาจจะสั้นๆณตอนนี้นะแต่ถ้าอีกสัก3 เดือนเนี่ยมันก็จะ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ้อยถ้ามันมี อาหารสะสมความชื้นเพียงพอมันก็ไปต่อเรื่อยๆยอด ก็ถือว่ายังโอเคนะก็ยังได้อยู่ ถือว่า ได้ตัดคั้นแน่นอนนะครับได้เก็บผลผลิตแน่นอน อาจจะไม่สวย เหมือนปีก่อนๆเพราะว่าไม่ ปีก่อนๆใส่ปุ๋ยเสริมเข้าไปปีนี้ก็ไม่ได้ อะไรก็ปล่อยเลย แต่ว่าหน้าฝนมัน โอ้ย เป็นกิ่งเนี่ยเพราะว่ามัน วันนั้นมาลอกกาบเมื่อ2 เดือนก่อนมาลอกกาบแล้ว ตาหน่อมันสดนะมันเป็นหน้าฝน ก็กิ่ง แตกกิ่งเลย ถ้ามาลอกกาบแดดส่องมีแสงมาถึงโคนมันก็จะแตกพวกไอ้อ้อยรุ่นถัดไปขึ้นมาเต็มเลยแบบเนี้ย เนี่ยนะครับแบบเนี้ย ถ้าโซนไหนแบบเรามาแกะกาบให้มัน แสงมันพอได้เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มัน อ้อยรุ่นต่อไปมันขึ้นมารอไว้เลยพอเราตัดนี่เสร็จรุ่นถัดไปก็โตต่อไปอีก ไม่ได้งามมากหรอกครับก็พอได้เล็มตัดคั้นนะครับ ครับป่าอ้อยรกๆ อ้อยไม่งามแต่อ้อย ได้ ตัดคั้นอยู่นะครับ ไม่งามมากแต่ว่าได้ตัดคั้น ได้คั้นน้ำขายอยู่นะครับ ไหนที่มันตาย หนูตรงนี้มันเป็นดงหนูครับ มันก็จะโล่งเลยผมขุดเงาออก มัน ยิงตรงนู้นเห็นไหม หนูมาทำลายหนูเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นอ้อยป่าอ้อยแบบรกๆนะครับมันไม่ได้ ปลูกห่างๆเป็นหลุมเตียนๆอันนี้ใช้แบบ ปลูกแบบวางท่อนพันธุ์เป็นแถวนะครับมันก็เลย รกแล้วก็พื้นที่มันเยอะ คนดูแลก็ไม่ได้ดูแลดี นะผมก็ไม่ได้ดูแล ดีเหมือน ปีก่อนขนาดปีก่อนดูแลดีมา ถางหญ้าบ้างมาลอกกาบอะไรดีบ้างมัน ก็ยังมีหนูเลย เพราะว่า เวลาเราคั้นไปเรื่อยๆเนี่ยคั้นไม่หมดแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆแปลงอ้อยมันก็ยังเป็นแปลงอ้อยแบบนี้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับรกๆไม่ได้เตียนลง แต่พอบริเวณพื้นที่ป่าอ้อยป่ามันบริเวณรอบข้างเนี่ยเขาตัดไปหมดเนี่ย หนู พังพร หนูอะไรต่างๆสัตว์อะไรมันก็จะมาอยู่ หาที่รกๆอยู่ หาที่อยู่อาศัยมันก็จะมารวมกันกับแปลงนี้ มันก็จะหนีเข้ามาอยู่ในนี้ นะครับหนีมาอยู่ในแปลงอ้อยผมเพราะนั้นมันก็จะ รก <laughs> มีสัตว์ อย่างเช่นหนูเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะจริงๆชาวบ้านเขาก็มาดักมายิงมาส่องมา อ่อยข้าวนะครับทำเครื่องหมายไว้ตอนคืนเขาทำทาง มาโกยทาง แล้วก็เดินตามทางแล้วก็ส่อง เอาปืนแก๊ปปืนหน้าผานะยิง แล้วก็เอาพวกกับดักมาดัก ในป่านี่แหละครับในป่าอ้อยนี่แหละ แต่เขาไม่ได้ให้อ้อยเขาก็ มาทำทางอย่างเตียนนะครับ เป็นรอยทางเดินเป็น ทางเดินสำหรับยิงหนูในป่าเลย <laughs> ผมก็ทำทุกปีผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเพราะไม่ได้เกิดความเสียหาย ก็ชาวบ้านก็ได้พวก หนูเหนือไปกิน พวก สัตว์ไปกินไป เอาไปขายบ้างก็ดีเป็นรายได้ไป โดยที่ ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนเลยนะครับ อ้อยสักต้นบางที แทบเขาแทบจะไม่ตัดกินอ่ะ เขาก็แบบก็เกรงใจกันอยู่เราอยู่นะ ตัดกินบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่เขาไม่ได้ มาถางอ้อยเราทิ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยก็มาหาของป่ากิน แบ่งปันกันไปครับวิถีบ้านๆวิถีชาวบ้านพึ่งพาอาศัยกันไป เนี่ยตรงเนี้ยดงหนู ตรงเนี้ยดงที่มันทำลายล้างผมแบบ ผมมาถางแซมปลูกอ้อยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันไหนที่ สู้ไม่ไหวก็ปล่อยเลยครับนี่ครับดงนี้ เนี่ยหญ้าขึ้นสูงกว่าอ้อย แล้วปีนี้หนูก็จะมาอยู่เหมือนเดิมครับ แล้วตรงนี้บริเวณตรงนี้ รอบๆนี้ก็จะเป็นทางเดินของนายพราน ก็จะข้าวมาอ่อย ทำทางเดินเอาข้าวมาอ่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่องยิงมัน ผมก็ได้กินอยู่นะ เขาก็เอาไปให้อยู่นะ เอาไปแบ่งให้ 2-3 ครั้งมั้งปีที่แล้ว หนูจาก ชาวบ้านที่เขามาหาส่องยิงในแปลงเรา แต่หลักๆที่มันอยู่ที่มันหนีน้ำเวลา ถึงฤดูกาลที่ว่า ฤดูกาลน้ำหลากแบบเนี้ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยน้ำขังเต็ม น้ำท่วมแบบเนี้ยเนี่ยน้ำท่วมนะ หนูเขาหนีน้ำโดยการไปอยู่นู่นครับอยู่ตามคันนา ไปทำรูอยู่ไปกบดานนะกบดานเพื่อที่จะรอ ถึงฤดูกาลที่น้ำลงมาหากิน ตอนนี้เขาจำศีลนะหนูจำศีล เฮ้ย นี่ครับรกมาก ดูแลไม่ไหวครับทำหลายอย่างทำหลายหน้าที่ จะให้เตียนเหมือน พี่ณัฐวัฒน์สมใจอ้อยขน้ำไร่สมใจ ไม่ได้นะครับของแกตัดหญ้าอย่างดี ผมเครื่องตัดหญ้าผมยังไม่มีเลยผมไม่ได้ใช้เลย ปลูกแบบว่า เน้น ธรรมชาติ <laughs> เน้นเลย ธรรมชาติดูแลตัวมันเอง เฮ้ยอะไรนี่ โอ้ยรากเพชร รากเพชรขึ้นอย่างงามเลยดูดิ โอ้โห ขึ้นตอใหม่ยังงามเลย นี่ครับเพื่อนๆ แปลงอ้อยครับผม พฤศจิกาธันวาเจอกันเด้อหน้าหนาว หน้าแล้ง อันนี้ก็แปลงของญาติกันนะปลูกข้าวกับปลูกยางพาราสลับกัน โอเคครับทักทายยามเย็นครับเพื่อนๆกับบรรยากาศบ้านนอกนะครับ